ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทักทายทั้งคนที่เข้ามาดูในไลฟ์สดแล้วก็รับชมย้อนหลังด้วยนะครับนะ ก็มีเพื่อนๆนะครับนะมาถามว่านะครับนะ ไอความสนใจนะครับที่เขาทำหนังสือทำอีบุ๊กขายกันเนี่ยนะครับหรือกลุ่มเป้าหมายที่ เขาขายกันเนี่ยนะครับ เขาเอาไปเอามาจากไหนนะครับนะแล้วมีแบบฟรีๆไหมนะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับไม่มีตังค์ไปซื้อ ไอ้หนังสืออะไรพวกนั้นมาอ่านหรือคอร์สพวกนั้นมาอ่านนะครับนะผมก็เลยนะครับตั้งใจรวบรวมเว็บไซต์ฟรีมาแชร์ว่า มันมีเว็บไซต์อะไรบ้างให้ดูอะไรบ้างนะครับนะ ก่อนอื่นก็มาที่ตัวการโฆษณาก่อนเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเนาะเพราะว่า ความไม่รู้เนี่ยมันแพงนะครับนะ ซูมหน้าจอก่อนนะครับ ก็นะครับปกติเนี่ยเราก็ยิงแบบข้อความเนาะจริงๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกเดี๋ยวผมจะมาใส่ keyword ให้ดูนะครับ มีส่วนร่วมนะครับ ผมจะรีบไปแบบไวๆเลยเนาะเปิดเป็น CBO 300นะครับ ที่เราจะมาใส่กันนะครับนะก็ คือตรงนี้นะครับเดี๋ยวเลื่อนให้ดู เลือกเพจอะไรไปให้เรียบร้อย ที่เราจะเลือกกันนะครับก็คือกลุ่มการ ใส่ความสนใจแบบ Interest นะครับนะ หน้าต่างของเพื่อนๆเนี่ยเวลาสร้างชุดโฆษณามาเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะให้เพื่อนๆใส่ความสนใจเนาะไอ้ตรงนี้แหละนะครับที่เขาเอาความสนใจมาขายคอร์สขายเป็นหนังสือขายเป็นอีบุ๊กกันนะครับนะ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำนะอย่างเช่นแบบว่าถ้าเรา ทำเกี่ยวกับรถยนต์เนาะ เวลาเรา search คำว่ารถยนต์ไปเนี่ยนะครับทาง Facebook เนี่ยมันก็จะแนะนำให้ประมาณนี้นะครับแต่เราเนี่ยสามารถหา keyword จากที่อื่นได้นะครับ keyword นะครับนะที่ Facebook มีให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาหน้าตัวการโฆษณาใหม่เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้เทียบจากตรงนี้นะล็อกตรงนี้ไว้ก่อน เรามาที่ตัวการโฆษณาเนาะแล้วเราก็มาที่ตรงนี้เครื่องมือทั้งหมดนะครับก็คือ กลุ่มเป้าหมายและความสนใจที่ Facebook มีให้เรานั่นเองครับ เครื่องมือทั้งหมดแล้วก็ มาที่คำว่า เลื่อนลงมาเนาะ ข้อมูลเชิงลึกของกลุ่มเป้าหมายนะครับเราจะเอา keyword ตรงนี้นะครับมาใส่ในความสนใจ Interest ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปเสีย เงินซื้อนะครับแล้วก็เอาติ๊กกลุ่มเป้าหมายที่เป็นไปได้เนาะ เลือกเพจอะไรให้เรียบร้อยนะครับนะ กดใช้ ทีนี้เราก็มากดคำว่ากรองนะครับนะ ตรงนี้เลยนะครับ เราใส่ตำแหน่งเป็นภูมิภาคไทยแลนด์เนาะประเทศไทยนะครับ อายุก็เอา18 65เพศเอาทั้งหมดเนาะ แล้วก็มาใส่ความสนใจตรงนี้นะครับอันนี้คือไฮไลท์เนาะอย่างเช่นเราทำรถนะครับ มันก็จะขึ้น keyword ให้เยอะเลยนะครับรถยนต์รถประจำทางรถประจำทางก็แล้วกัน นะครับ มันก็จะขึ้นให้ว่าอายุและเพศเท่าไหร่นะครับมีความสนใจในเรื่องของรถประจำทางนะครับนะ นี่นะครับอายุอาจจะเป็น18นะครับ ถึง54เลยเนาะ55ขึ้นไปเนี่ยก็จะน้อยๆแล้วนะครับ เมืองที่มีส่วนร่วมที่สุด รถติดเนาะก็ที่กรุงเทพนะครับนะ ลองมาชลบุรีอันนี้ก็ make sense อยู่แล้วเนาะ แต่สำหรับเพื่อนๆอาจจะ search keyword อื่นนะครับ มาผมมาเพิ่มดีไว้เป็นภาษาไทยก่อน กดติ๊กตรงนี้ออกนะครับแล้วก็อย่างเช่นเพื่อนๆเกี่ยวกับการขายเนาะ การขายตรงการขายส่งบางทีเราทำร้านขายส่งเนาะ เราก็จะ เจาะกลุ่มเป้าหมายได้ว่านะครับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยส่วนใหญ่อยู่จังหวัดอะไรนะครับ แล้วก็อายุเท่าไหร่นะครับ18 25ถึง34เนี่ยสูงสุดเลยเนาะ เวลาเรา scope ตรงเนี้ยนะครับเราอาจจะเอาแค่25ถึง34ก็ได้เนาะเวลาเราเลือกอายุตรงเนี้ยนะครับ25 34ก็ประมาณนี้เนาะเราก็ไปหาเช็ค keyword ความสนใจของเราว่าเราทำธุรกิจอะไรขายสินค้าอะไรอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะต่อมานะครับนะ2นะครับเราสามารถเช็ค keyword ความสนใจหรือกลุ่มเป้าหมายของเราได้จาก แชทบอทข้าวเจ้าเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้น มาที่ Google ก่อน มาที่ Google ก่อนนะครับ หรือเราจะพิมพ์ข้าวเจ้าก็ได้เนาะ KAO แล้วก็ JO JAO นะครับ ข้าวเจ้าแอป ทับโฮมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เคยใช้งานของข้าวเจ้าเลยเนี่ยนะครับนะเราสามารถใช้งานทดลองใช้งานฟรีก่อนได้นะครับนะ รอสักครู่หนึ่ง ทางข้าวเจ้าเนี่ยนะครับนะก็มาตรงนี้เลยนะครับพอเรามาหน้านี้แล้วเนาะเราก็มาที่ Facebook Ad เนาะ ทีนี้เราก็เลือกเชื่อมบัญชีเอาเนาะบางทีแบบว่าเราจะ ล็อกอิน sync กับ Facebook นะครับนะสำหรับคนมือใหม่เลยเนาะที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกบัญชีโฆษณาเนาะผมเลือกเป็นอันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ย มีหลายบัญชีก็ สามารถใช้งานฟรีได้หลายบัญชีเลยนะอันนี้คือข้อดีนะแต่ถ้าเพื่อนๆมีเฟซเดียวบัญชีเดียวก็ใช้แล้วนะครับนะเกินประมาณ7หรือ14วันไม่รู้แหละนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปเสียตังค่าบริการเอาเนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะมี business ที่ยิ่งใหญ่อยากจะใช้ advance ไปกว่านี้เนาะ ทีนี้ก็กดตรงนี้ตรงกลางได้เลยชื่อเพจของเราคลิกซ้าย แล้วก็มาที่คำว่าความสนใจได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์เลยเนาะ รถ สมมุติเราพิมพ์คำว่ารถเนี่ยนะครับ รถมือสองมีไหม มีนะครับสมมุติเราพิมพ์คำว่ารถมือสองเนี่ยเขาก็จะขึ้น keyword ให้เราเลยประมาณนี้นะครับ45 keyword เนาะสำหรับรถมือสองนะครับ เราก็สามารถ copy interest ตรงนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งรถเนาะเดี๋ยวผมขอ copy ก่อน สามารถมาใส่ตรงนี้ได้เลยนี่การแต่งรถเลยนะครับ นะครับก็ใส่ความสนใจตรงนี้ได้สามารถก๊อปมาได้เนาะ ให้เพื่อนๆเลื่อนดูเอาเนาะ หรือนะครับเราอาจจะเกี่ยวกับอาหารทะเลเนาะผมก็ไม่รู้ว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยทำธุรกิจอะไรนะครับ ทำสินค้าอะไรเนาะก็ไป search ตามสินค้าหรือธุรกิจของเรานะครับ อาหารทะเลมี31 keyword นะครับ ปูหอยปลาแซลมอนบางทีเราทำร้านอาหารเนาะ เป็นพวกยำพวกอะไรแบบนี้นะครับ ปลาแซลมอน แล้วก็สามารถก๊อปวาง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 ได้เลยเนาะส่วนความสนใจตรงนี้นะครับผมให้ความสนใจละ50 บาทนะสมมุติถ้าเราจะใส่สัก10ความสนใจเนี่ยเราต้องยิงเวลา500ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรามี2ความสนใจนะนับเป็น1นับเป็น2นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการใช้งานข้าวเจ้าแล้วก็ ถ้าใครอย่างเช่นแบบว่าจะติดตามเพจคู่แข่งอยากจะรู้คู่แข่งทำคอนเทนต์แนวไหนทำอะไรประมาณไหนเนาะก็มากดติดตามคู่แข่งแล้วก็ค้นหาชื่อเพจได้เนาะเดี๋ยวผมจะเอาคู่แข่งเนี่ยเป็นผมเองนะครับ ผมลองหาเพจของผมก่อน เป็นเพจนี้แล้วกัน แล้วเราก็ก๊อปชื่อเพจของ คู่แข่งของเรามาแล้วก็ค้นหาเลย มันก็จะขึ้นเต็มเลยเนาะ ลองค้นหาคู่แข่งดูนะครับ เราสามารถดูได้ว่าคู่แข่งทำคอนเทนต์อะไร เขียนแคปชั่นประมาณไหนลงรูปภาพอะไรบ้างลงเมื่อเวลาไหนนะครับ แล้วนะครับทำโปรโมชั่นอะไรยังไงเนาะ ส่วนใหญ่แล้วทำเป็นแบบรูปภาพหรือวิดีโอเนาะเราก็สามารถดูคู่แข่งก็ได้หรือดูโฆษณาของเพจนี้ว่าเพจนี้ยิง ad อยู่หรือเปล่านะครับมันก็จะเด้งลิงก์เข้ามาที่คลังโฆษณาเนาะ ถ้ามันขึ้นผลลัพธ์ตรงนี้นะครับสมมติผลลัพธ์10ก็แสดงว่าเขายิงโฆษณาอยู่10ตัวนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับข้าวเจ้านะครับ ก็กากบาทออก ต่อมานะครับที่เราจะมาดูกันนะครับนะก็ Primal เนาะผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้จักหรือเปล่านะครับ เข้ามาที่ Google ก่อนเนาะ แล้วพิมพ์คำว่า PRIMAL นะครับ แล้วก็มาที่ลิงก์นี้ครับ primal.co.th นะครับ แล้วเราก็เลือกตรงนี้นะครับ จาก English เนี่ยเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ข้างบน เอาเป็นภาษาไทยแลนด์ก่อนนะครับ มันจะมีให้เลือกไทยแลนด์กับมาเลเซียนะครับ หรือ English หรือว่าไทยนะครับ ทีนี้นะครับ พอเพื่อนๆมาหน้านี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็มากดคำว่าทดลองใช้เครื่องมือนะครับ แต่สำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็มากดคลิกขวาตรงนี้ แล้วก็ translate to Thai ก่อนก็ได้เนาะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมนะ กด translate to Thai นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็มากดคำว่าทดลองใช้เครื่องมือฟรีนะครับ แล้วก็มากดคำว่าค้นหาความสนใจ Facebook ตัวอักษรมันเล็กไปแล้ว <laughs> นะครับ แล้วเราก็สามารถ search keyword ได้เนาะ อย่าลืมปรับตรงนี้เป็นไทยก่อนนะครับนะก็พอรู้ว่า keyword ความสนใจอะไรแล้วเนี่ยนะครับ ก็มาลองใช้โฆษณาดูเนาะ ก็เข้ามาที่ free to แล้วก็ Facebook Ad Mockup Tool นะครับ เราก็สามารถลงรูปภาพลงคอนเทนต์เป็นตัวอย่างได้เนาะ มันก็จะขึ้นตัวอย่าง ในการแสดงโฆษณาของเรานะครับ สำหรับอันนี้ก็ make sense อยู่แล้วเนาะ ก็คงไม่ต้องลงรายละเอียดนะครับ ต่อมานะครับ เว็บไซต์ต่อมาที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือInterest Insight นะครับ Interest Insight เลยเนาะ พิมพ์เลยเนาะ เข้ามาที่ ตรงเว็บไซต์แรกนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครใช้งานเนี่ย ก็สมัครใช้งานโดยเอาอีเมล Gmail ของเรากรอกก่อนนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อใส่รหัสไปนะครับ แล้วก็เข้ามาที่มันจะ มาหน้าตัว แดชบอร์ดนะครับนะ ก็มาที่ Interest เลยนะครับ ช่องค้นหาแล้วก็ค้นหาไปนะครับ รถค้นหาไป รอสักครู่นะครับ มันก็จะขึ้นนี่รถเลยนะครับ แล้วก็ มันก็จะขึ้นแนะนำเนาะ suggestion นะครับนะ รถไฟฟ้าปารีสนะครับ ชอบแต่งรถนะครับนะ อันนี้มันก็จะลิงก์กับ Google เนาะสำหรับใครที่สาย Google Ad เนี่ยก็มาใช้ทางเว็บไซต์นี้ได้นะครับนะ ลดความเร็วสูง นี่นะครับ keyword เยอะแยะเลยเนาะ หรือถ้าเพื่อนๆทำเกี่ยวกับ การขายนะครับลองการขายดู มีหรือเปล่า การขายนี่หัวข้อการขายเนาะ ระบบการขายการฝากขายการขายส่งการขายตรงการส่งเสริมการขายนะครับ แล้วก็สามารถดูได้เนาะ ว่า audience size ของเราเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของ ไอคนที่ search keyword เนี้ยประมาณไหนนะครับ 14M M นี่ก็ย่อมาจาก million ก็คือล้านนะครับ อันนี้ก็เป็น language ไทยเนาะอย่าลืมใส่ language ตรงนี้นะครับให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะต่อมานะครับนะก็ เว็บไซต์ที่ 5 นะครับ ที่ผมจะมาแนะนำก็คือ Ad Targeting นะครับ มาที่ Google เหมือนเดิม Ad Targeting นะครับ สมัครด้วยนะ ลงท้ายด้วยสมัครด้วย เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องสมัครก่อนถูกไหม ก็หาเว็บไซต์นะครับ ที่มันใช้งานได้เนาะอันนี้ก็น่าจะใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ ล็อกอินสมัครอะไรให้เรียบร้อยเนาะส่วนขั้นตอนการสมัครเนี่ยผมก็ได้สมัครไปแล้วนะครับนะ และทีนี้ก็ ลองมาพิมพ์ดู ก็จำไม่ได้ไปตรงไหนว่า ad targeting เข้ามาที่ targeting เนาะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า keyword ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด enter แล้วเราลองเอารสก่อนอาหารทะเลเนี่ยผม search ไว้แล้วเนี่ย กด search ได้เลยเนาะ language นะครับก็อย่าลืมเป็นไทยก่อน หาคำว่า Thailand ให้เจอนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องไปปรับเนาะมันก็เป็น audience เนาะ น้อยกว่าหมื่นน้อยกว่าแสนนะครับอะไรก็ว่าไป นะครับเขาก็จะขึ้น keyword แนะนำเนาะอาหารทะเลเมืองพัทยานะครับนะ แล้วเราสามารถดู age ได้ก็คือช่วงอายุนะครับ กดคลิกที่ age เนาะ อาหารทะเลเนี่ยนะครับไทยแลนด์ 3.4% ช่วงอายุเท่าไหร่ ผู้หญิงเพศชายไอความสนใจไหนมากกว่ากันนะครับ หรือนะครับเพื่อนๆก็มากดตรงนี้ก็ได้เนาะ ไอ ช่องรูปแว่นขยายตรงนี้นะครับ Search by Facebook ว่าเขา search คำว่าอาหารทะเลเนี่ย ที่ไหนบ้างสำหรับ Facebook เนาะ กลุ่มมันก็จะมีกลุ่มลองเลือกเพจดู นะครับส่วนเพจอาหารทะเลเนี่ยนะครับเราก็สามารถดูได้เนาะว่า เราคู่แข่งของเรามีเพจอะไรบ้างนะครับคนกดไลค์เท่าไหร่นะครับ หรือบางทีเนี่ยเราก็ไปส่องคร่าวๆก็ได้เนาะส่องเพจเขาคร่าวๆเขาลงคอนเทนต์ประมาณไหนรูปภาพประมาณไหนเขียนราคาประมาณเท่าไหร่ นะครับ ก็ดูคร่าวๆได้เนาะ และก็นะครับนะเราสามารถส่องจากที่อื่นได้ค้นหาเหมือนเดิม Google ว่าถ้าพิมพ์คำว่าอาหารทะเลใน Google แล้วเนี่ยนะครับมันขึ้นเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ มันก็จะขึ้นพวกร้านอาหารที่เขาลงGoogle Search Engine อะไรไว้ใน Google เนี่ยนะครับ เนี่ยมันก็จะมีสถานที่เนาะ นี่นะครับ20 เมนูนะครับขึ้นอยู่ตรง YouTube ด้วยนะครับ ไปดูคร่าวๆก่อนได้เนาะว่าเขาทำอะไรยังไงบ้าง อ่ะผมเอาใจคนแต่งรถแล้วกัน มีไหม ไม่มีวะ ถ้ามันขึ้น update now ตรงนี้นะครับก็คือเรา มันก็จะ ให้เราเสียตังค์เนาะ เดี๋ยวผมลองอัปเดตก่อน นี่มันก็จะขึ้นเป็นรายเดือนนะครับก็ไม่ต้องไปสนใจเนาะ <laughs> ของเราอะฟรีนะครับเราก็ต้อง พิมพ์ค้นหาตรงนี้เอานะครับนะ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้แล้วก็เช็คพวกอายุ ขนาด audience กลุ่มเป้าหมายนะครับ keyword แล้วก็ search จาก TikTok ก็ได้ Google ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะอย่างเช่นแบบว่า เอาเป็นอาหารทะเลเหมือนเดิมก่อน ผมยังไม่บอก TikTok เลย Thailand TikTok เดี๋ยวมันก็จะลิงก์ไปที่ TikTok เนาะว่าเขาทำ keyword เกี่ยวกับอาหารทะเลเป็นยังไงบ้างนะครับ
วันนี้จะพาทุกคนไปกินร้านบุฟเฟ่ต้นตำรับของปูที่เขาแกะ
โอเคนะครับน่ากินเนาะเราก็สามารถไปดูคอนเทนต์ชาวบ้านได้เผื่อเราจะทำการตลาดช่องทาง TikTok นะครับ อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับนะสำหรับความสนใจเนาะ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับคนที่กำลังหาความสนใจแล้วก็ไม่อยากเสียเงินนะครับอยากจะประหยัดงบประมาณนะครับก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ทำตามได้เลยเนาะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียสำหรับทุกคนนะครับ สำหรับใครที่อยากจะ payment ผมก็จะขึ้นช่องทางการ payment ให้เนาะนะครับทาง description YouTube นะครับก่อนจากกันก็จะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อ่ะก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ